นี่ไอ้แก ทำไมร้านมึงทำกับข้าวช้าขนาดนี้ล่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะ พอดีว่าพนักงานเลิกงานหมดแล้วลุงก็เลยมาเสิร์ฟอาหารแทน
โอ๊ย
ขอโทษด้วยลุงไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้แก มึงตาบอดหรือไง
อย่าอย่าโกรธลุงเลยนะลุงไม่ได้ตั้งใจ ลุงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
นี่ไอ้แกใครเป็นหลานมึงพูดจาระวังหน่อย
นี่ไอ้แก่ แก่จนจะเข้าโรงอยู่แล้วอะทำไมไม่หัดรู้จักระมัดระวัง แก่ขนาดนี้ทำไมยังต้องให้ได้สอนอีกอะ
ลุงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ เอ่อเอาเป็นว่าอาหารโต๊ะเนี้ย ลุงขอรับผิดชอบ ให้ให้กินฟรีแล้วกัน
นี่ไอ้แก เสื้อกูเลอะเหล้าหมดแล้ว มึงคิดว่ากับข้าวแค่เนี้ยมันจะมาชดใช้ค่าเสียหายได้เหรอ
แล้วเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะ ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวลุงซื้อตัวใหม่ให้นะ
จะซื้อเสื้อตัวใหม่ให้กู มึงฟังดีๆนะเสื้อตัวเนี้ย ราคาแสนห้า
แสนห้า
แสนห้า เสื้อของคุณฝังเพชรหรือไง เป็นอะไรไหมคะพ่อ
ไม่เป็นไรครับลูก
โห ไอ้แก มีลูกสาวสวยซะด้วย
นี่พวกแกจะทำอะไร
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ ค่าเสื้อตัวละแสนห้าใช่ไหม ขอโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ได้ รีบโทรเลยกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะเรียกใครมาเคลียร์
ไม่ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับตรงนี้ โอเค
น่าจะปิดเสียงไว้อ่ะ
เมย พี่ชายแกคงจะทำงานยุ่งๆอยู่อ่ะอย่าไปรบกวนแกเลย
ทำไมล่ะ โทรไม่ติดเหรอ หรือไม่รับ คงไม่ใช่โทรศัพท์ไม่มีตังค์มั้ง งั้นเอาแบบนี้ดีไหม น้องมากินเหล้ากับพี่ แล้วทำให้พี่มีความสุข ส่วนค่าเสื้อไม่ต้องจ่าย
นี่มาห่างจากลูกสาวกูเลยนะ
ไอ้แก มึงกล้าผลักกูเลยเหรอวะ ทำไม มองหน้าแบบนี้ไม่พอใจเหรอวะ
พวกกูกลัวตายแหละ
เอ้าทำไมใส่ที่ไม่ได้รับเยอะขนาดนั้นอ่ะ ไม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
รีบโทรกลับไปสิครับ
พี่โชคพ่อถูกรังแก
เออมาเลยมาเลยอยากรู้เหมือนกัน กูว่ามันจะใหญ่สักแค่ไหนอะ
โชค มาที่ร้านด่วนมีเรื่อง
มึงเรียกมาเลยนะคิดว่ากูกลัวเหรอวะ
พ่อครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
เออมาเลยมาเลย
รออยู่เนี่ย
เออใหญ่มาจากไหนวะ
ไม่มีใครมาหรอก
ไหนล่ะไอ้แกเรียกใครมาไหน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  มามามาเรียกมาเรียกมา เออมาให้หมดเลยนะเอามาเยอะๆ
มึงเรียกมาเลยนะมึงคิดว่ากูกลัวเหรอวะ
หมาสักตัวก็ยังไม่เห็นเลยใครจะมาวะ
พี่โชค
เออเออมามา มึงหยุดโม้เถอะไหนล่ะลูกชายมึงมึงคงหาข้ออ้างไม่จ่ายค่าเสื้อกูละสิ
จะทำอะไรอ่ะ
ให้ไอ้แกเนี้ยมาคุกเข่าต่อหน้ากูเดี๋ยวเงินแสนห้ากูไม่เอาก็ได้ คุกเข่าซิ
พ่อครับ ผมมาแล้วครับ ลุง พ่อครับพ่อนั่งก่อนครับ พ่อไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
พ่อไม่เป็นไรครับลูก ถ้าไม่สุดความอดทนจริงๆ พ่อคงไม่โทรหาลูกหรอก
เมย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้พ่อเสิร์ฟอาหารไม่ทันระวัง มือไปปัดโดนใส่แก้วเหล้าและหกใส่เขา แต่แค่เสื้อตัวเดียวเขาจะเอาเงินแสนห้า ผลักพ่อให้ล้มยังไม่พอยังเอาเหล้าสาดใส่หน้าของพ่ออีก แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นจะให้พ่อคุกเข่าลงด้วยพี่โชค
เมื่อกี้ ใครจะให้พ่อกูคุกเข่า มึงเหรอ หรือมึง
พูดสิ พี่พวกผมผิดไปแล้วครับ ยกโทษให้พวกผมด้วยครับ
เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
ขาดศูนย์ไปสามตัวมั้ง แสนห้าใช่ไหม เดี๋ยวให้คนเอามาให้
เปล่าครับไม่ใช่แสนห้าครับร้อยห้าสิบบาทเองครับ
เสื้อแค่ร้อยห้าสิบ กล้าดียังไงมันเรียกแสนห้า มึงคิดจะหลอกใคร
พวกมึงมีพ่อแม่ไหม
มีครับครับ
ถ้าพ่อแม่พวกมึงโดนเขาผลักล้ม แล้วเอาเหล้าสาดหน้า แล้วยังสั่งให้คุกเข่าพวกมึงจะทำยังไงฮะ เมย พาพ่อออกไปก่อน
ลูก เบามือหน่อยนะลูก
ครับพ่อ